ทุบก่อน
ไม่ดอรอชาร์จโด
ไม่เปลี่ยน
เออแล้วไอ้บัดดี้มันจากไอ้โลกมันเขียวมันมา
เปลี่ยนแค่สาม
เป็นหนึ่ง
มีด้วยเหรอ
เขียวเขียวเป็นฮิว
เมื่อกี้หยิบมาไม่เปลี่ยน
เลยอ๋อได้บ้า
ฟ้าเป็นฟ้าเป็น
โอลินสั่งที่โดดที่ได้เดิน
เป็นพีจี
อ๋อเกี่ยวอ๋อเกี่ยว
อ๋อเป็นออเดอร์กระจกเหรอ
แปด
บอกว่าถ้าตอนใช้แล้วแต่ความหมด
โดด
ได้ทั้งคู่เลย
จะบุกก็บุกไม่ได้โดนขังอีก
แต่ว่าอ่าฮิวฮิวมันฮิวมันจะบอกว่า
แต่ฝั่งนี้แต่ฝั่งนี้มันคุ้มไง
เอ่อ
เข้าสิบสี่
ไอเวททุกใบอ่ะเวททุกใบมันจะเป็นออเดอร์เวททุกใบมันจะเป็นออเดอร์
ไม่
แต่ว่าออเดอร์ออเดอร์ที่เป็น trigger มันบอกว่าสามารถใน turn ที่ฝั่งอ่ะมันจะเป็น normal unit ไอ้เป็น trigger unit ในการได้
ขออนุญาตฟาร์ม
ก็คือเป็นการชื่อหมุนห้าเหมือนกัน
คือวิธีการใช้เวทใน vanguard
แต่ว่าพูดถึงว่ายังไงมันก็คุ้มไง
แต่กิมมัวก็เป็นออเดอร์บอกว่าได้ใน turn ได้เขาจะบัตหนึ่งทิ้ง
กีมัวจริงๆมันต้องอาร์ตทิ้งหมดแล้วจวดสามใช่ไหม
ของแวนมันบัตบัตหนึ่งบัตหนึ่งทิ้งหมด
มันมันมัน
เข้าเลย
มันสองทีแล้วไง
แล้วก็เป็นดอ
โล
บอส
ออกไปหนึ่งใบแล้วพีจี
ไม่มีพีจีห้าใบ
แต่เนี้ยแต่เนี้ยเอาแต่เนี้ยเอาเก็บรับเหมือนกัน
มือใบหนึงเข้าคุกทำผิดทำผิดทำผิด
เปลี่ยนโอแม็ก
ตีแวน
ลงมาเรียกที่นี่
เข้า
เข้าเลย
ที่พลัง
ตอนในเข้าสนามได้รับได้วอร์ด
เชื่อไหม
ทำมาบังคับไอ้ตัว
สามสองล้านสี่ตัวรู้แบบวัดแบบฟัก
โอเวอร์ไปที่หรอ
หนึ่งสองหนึ่ง
การ์ด
แต่แค่นี้ผมเหี้ยเลย
แปะ
ลุกสามรอบลุกสามรอบ
เป็นไปสองตัว บนหนึ่งบอร์ด
ไป
เอาเดี๋ยวรอครับ
ไม่แตกแล้วดูที่อาเดียลงมาได้เคสแล้วก็อีโวเรียกไป
ไม่ความฝันที่จะได้ติ๊กเกอร์ลูกนึง
เคสบอกว่า
กองสองใบเป็นน้อง
ที่ตัว
ไอ้นี่แวนฮิตใช่ไหม
เอาแวนฮิต
นะไม่น่า
ยี่สิบสาม
ไม่น่า
หน้าเท่าไหร่อ่ะ
หนึ่ง
หนึ่งเนี่ย
หนึ่งในเข้าสนาม
โอเวอร์ครับ
สามไอ้ยี่สิบสาม
มันก็ปั๊มพลังได้
พลังใครใคร
เก่งเหี้ย
แต่ที่เก่งตีที่แวนการ์ด
ไม่ให้
เก้าพัน
ไอเดียให้
เป็นเก่าไล่สอง
จบเลย
ได้สาม
แล้ว
ตีสาม
ทิ้งมือหนึ่ง
เข้าอยู่
มันเล่นเทิร์นเก้าอ่ะ
เสร็จแล้วเดียวเลย
โอ้ยเจ้ายัง
ไปดิ
ไอ้เหี้ยกันตัวอันที่เก่งสุดคือตอนที่มัน
ไหนดูสองสองชอบเลยอ่ะ
กูหนีก่อน กูรู้เจอว่าเราท่านทำ
เฮ้ยเดี๋ยวดูข้างล่างรอก่อน
ทำไมพี่ไม่ขอด้านหน้าล่ะ
พี่คนนั้นมันก็ตีกูกลับไม่ได้
กลายเป็นการยกไป
กูคอแน่ไม่หัวเดี๋ยวเธอหน้า
ตัวยกสูงลง
ตีแวน
กูรอกูรอ
สามหกสองคิกไอ้สามหกสองสามได้
ตีหนักกว่า
พีจี
นี่เหรอไม่ได้ประกอบร่างจริงอ่ะ
กลัวขี้ใช่ไหม
แต่ช้า
จะแบบ
อยากรู้ต้องรอ
แต่ท้ายเกมเดี๋ยวกู
แล้วเราเบาครับเทอร์นี้เพอร์โซนาทำได้เลยยี่สามเอ๊ะบูช็อปสองใบสามสาม
มีอัลฟาเบต้าแกมมา
ออแวน
ห้าพันมีไหม
ห้าพัน
ออแวน
คนมาเฮียกัน
เขาไม่เอามาเล่นเลยเฮียทีเดียว
ทีเดียวเช็คไม่มี
ประกันเกิด
ลงมา
ไปนอนรับสเตลที่ปัดไปห้าพัน
ไอ้กล่องที่แมทอยู่อ่ะ
ฮะใช่อยู่
ไม่ใช่แมทปะไอ้นั่นไม่แมทไหน
ผมหมดเลยพี่
เลยปะ
เก็ตเทค
ไอ้ของผมก็ได้นะพี่
ยี่สิบหก
อยู่ไหนเอามาดิ
เฮ้ยอะไรเราพีจี
พอมือ
ไปลงไป
ต่อมา
เราบูทได้เวลา แปดสิบสาม
ข้อมืออ่าข้อมือ
ปล่อย
เพิ่ม
คนนี้ลงสนามจากมือบ้านหนึ่งไปไป
เซรั่มเพียงไป
ขอการ์ดโซหนึ่งใบ
เป็นไงเชี่ยทิกเกอร์กูมีให้หมดอ่ะชื่อหมดอ่ะสัตว์
เลี้ยงเหรอ
ไม่เลี้ยง
ยากจัง
โตแล้วเลยตัวเอง
แวนตีสกิลมาติอ่า
ของโหดจัด
ไม่มีตังค์ครับเพื่อนตอนจนแวนตีอ่ายืน
ใบ
สี่หมดสามเส้นห้าสี่แปดสี่แปด
เลิกแล้ว
เลิกตี
ผ่านเชิญเลย
ของผมก็ไม่นึ
กินสองมือข้ามเทิร์นไป
ห้าแปด
จวนหนึ่งเนาะ
ไม่ไม่ได้จั่วตัวนี้แต่บกองเฮียขึ้นหน้าไป
ไม่เป็นตัวบัตร
มีหกใบ ชนะบุกเหมือนห้า
พูดอย่างว่าเด็กสักว่าอย่างนั้นแหละตัวเองยืนสิบแปดข้ามเทิร์นทำมาเป็นนู่นทำมาเป็นนี่
ตีแวน
นี่สิบแปดข้ามเทิร์น
เข้าเลย
สิบแปดข้ามเทิร์น
พระเจ้าเหา เกิดมายืนสิบแปดข้ามเทิร์นตั้งแต่บล็อกแรกสองเก้า
สี่ใบติดกันเลยเฮีย
สี่คิลเลอร์เหรอ
เย้
สี่คิลเลอร์เหรอวะเหี้ยอย่าง
เรื่องหมดแล้วไอ้เหี้ย
บอกได้เลย
จบก่อน
ไม่เมื่อกี้ถามอะไรนะได้แตกกันไหมได้แตกกันไหม
พีเอ็นปะ
เขียนลักกี้มันมีเก้า
โม้แม้แต่เหี้ยเด็ก
พอได้แค่สองตัวนั้นแหละ
น้อยสัสๆเลยอะ
ไม่มีอะไรพิการไปกว่าไอ้ไอ้นั่นแล้วแหละ
ถ้ากูให้เดย์แบนหนึ่งหนึ่งมึงปอสี่ไม่เอาไม่คุ้ม
มันจับเธอตายนะเฮ้ย
มันขาดมันขาดมันขาด
ใครที่เรียกตายใครก็ตายที่เรียกมาจากเซเดียมจะจบเธอตายเนี่ย
มันขาดแขนที่เฮ้ยมันไม่มีแขน
กูว่าคอแทน
มันมีมันมีแขนมันมีแขนเทละข้างหนึ่งเคย
ก็อีกไป
ฉันจะมีโอกาสโอกาสยังไงล่ะ
ไอ้ขาไอ้ขาแขนแขน
แป๊บจอม
มันที่เรา
แล้วทำไมไม่คอคนนี้หรือหมดเด็กแล้ว
อะไร
ฮะถ้าเกิดคอคนนี้ฮะ
หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหม
เออก็กูเลยบอกเอาเปิดห้าหรือเปิดเจ็ด
เปิดเจ็ดเปิดเจ็ดเปิดเจ็ดคอหนึ่งเรื่องเอาจะเครื่องใครจะเอา
แต่สีม่วงสีม่วงสีม่วงได้โอ
เด้งมียิงเนี่ยกูเลย
ไม่ฮิตเลย
ตีเลนอะไรอย่างงี้
ก็เล่นมาก่อน
ก็ฮิตแล้วก็ฮิตไปเลย
แบบเครื่อง
เฮ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยเครื่องไปไม่ได้การตี
เออฮิวพลัง
ขอแค่โอเวอร์
แต่ว่าใช้ไป สามจี แล้วเหลือ หกจี นะจ๊ะ
อ๋อมันก็คือเป็นนี้
บวกหมื่นปะเอ้ย
เป็นล้านเลยเหี้ยบวกห้า
ห้าบวกห้าสองห้าสามสามสามจีเดี๋ยว
สามแปด
แต่แต่ที่บอลมาคือพีจีพีจี
พี่จีเยอะจังนี่
นะเธอหน้าเข้ามา
ไปเรีย
มันเข้าเลยนะ
นี่ตรงไหนบื้อ ทิกเกอร์หมดแล้วแต่ตรงนี้
แกอุ่นใจไหม
คิดที่ข้อทิกเกอร์
ยิติ
ที่พลังไม่มีเหี้ย
โอ้ย
เช่
สามสิบแปด
ยี่สิบสามเซน
เพราะมันงานมันเป็นงานของเก่งก็มันจะได้งานของพี่เจ็ดหรืองานที่แล้วไอ้เหี้ยไม่ถ่ายไม่ดีไม่ถ่าย
ยิงใคร
ไปเอ้ย
ยี่สิบสามที่
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แวนนะ
แวน
กูกูก็เสร็จดิครับ
จบเทิร์น
วิ่ง
ไม่
เอามือมา
ไม่ไรอ่ะ
สลามมา
บาสหนึ่งโชชาร์จหนึ่ง
โดนมาโดนจูเลียน
โสมาใบเดียวกูเอา
ชื่อได้ไหม
เฮ้ยอยู่หลังไอ้เหี้ย
ใบอะ
ไฟนอลเวทไฟนอลลัส
ครบแล้วเนี่ย
ไฟกันสามไฟนอลเวท
สิบแล้วตัดกันสิบใบเนี่ย
บวกหมื่น
ก็เนี่ยมัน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 คนโยนไป
สองหมื่นเหมือนกัน
มันคนโยนไป
สองหมื่นเหมือนกัน
มือกิน
ห้า
เช็คโอลิน
แต่เรียนมีคิดทุกเตีย
แป๊บนึง
หัวกองใบหนึ่ง
คนนั้นบังคับช่องกลางหลังปะ
ใช่
โอลิง
ไม่โอลินเนี่ย
อืม
หัวกองใบหนึ่ง
ใช่
แล้วช่างแม่ง
จำได้ว่ามันอะจะต้องอยู่ช่องกลางหลังเพราะว่าทิกบนมันอะบังคับคอกลางหลัง
ฐานะบวกสามหมื่น
พอ
ไปหนึ่งทุกเรียนทุกเรียนบวกขี้
อ่ะกูไปโอลิน
ตีไป
เออใช่ช่วงการเท่าไหร่
นี่ไง
ช่วงการเท่าไหร่
ใช่ใช่เพราะเพิ่งขายไปยังจำถึกมันได้อยู่
ใช่นะ คิดพลังข้างนี้
เอามีเปิ้ลไปดู
เอาไปอีก
เพื่อวันอาทิตย์จะแข่งแล้วลี
เลยเรียกปล่อยไม่ได้เลย ฮิวฮิวได้
ตี
ที่เดียว
ที่เดียว
เท่าไหร่
เอาร่างแรกกู
ยี่สิบแปด หรอ
พลังข้างนี้ไปเลย
โดนปนลังแรง
คนลุกมา
ตีแวนให้นับไหม
ไอ้ที่คลิก
อ่ะบอกไปสามหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นหกหมื่นห้าสองคิได้สามคิ
ไป
ผ่าน
พอตลาดสองร้อยห้า
ไอเดียมเดียวมึงเล่นไป ปกติอาจจะเรื่อยสองทีทุกเลนอย่างเงี้ย
มันมีตัวเดียวไหม
เออมีเพิ่มมีแปลว่ามีโซ
อ่ามันใช้ร่างแรก
ตีเข้าเลย
แล้วก็แดก
จำเต็ม
มีสองตัว
มีสองตัวในดอก
เศร้าว่ะ
ใช้ใช้ล้างแดงไหมเหรอ
ร่างแรกร่างแรก
แปลว่ามีโซเลย
มือมือนะมือ
สอง
ไม่มีโปรโมเป็นทีดี
กูดิเล่
ใช่ไหม
เป็นทีดีไม่ได้
ตัดเอาเพอร์โซนา
เราเนี่ยได้ไปเดียว
เข้าโซ่เปิดโบท็อป
เท่าไหร่
สองหมื่นสองหมื่นหก
ไม่สนองนี้ตัวเองเฉย
เซ็นเราพอ
กี่ข้าง
ที่ฝั่ง
ไม่ตีแวนเหรอ
ตีแวนดีกว่า
ถ้าเลือกแวนหรือข้าง
เสิร์ฟให้กูเทได้ไหมเนี่ย
เข้าเลย
กูเทได้ไหม
จบเลยที่นี่ตาย
ที่สองเดือนสี่บาท
พีจีโอ้ย
ไม่อย่างน้อยอย่างน้อยขอพีจีไหม
ได้ลบแหละ
ใช่
แปดสามแปด
มันจะ
แปดห้าสาม
มันจะออกแค่ทิศเดียวไอ้เนี่ย
รู้ได้ไง
ได้หนึ่ง
อ่าสัตว์เป็นมาก่อน
ยี่สิบสิบสามสองที
ยี่สิบแปด
แต่ว่ามันไม่ออกอะไร
มันไม่ออกสัก
โอเวอร์
มันออกสักทิศเลยสัตว์
ยี่สิบสาม
จบไป
ซื้อสี่กล่องง่ายกว่า
สองหมื่นเอ้ยสามสามหมื่น
แรงกว่า
สามหมื่น สี่สาม
อุ้ยเป็นไงรับแดงทีนึงเสียวเลย
อ๋อ
ทำแดงสองเด็ก
มันจากอะไร
บูที่สามเพอร์โซนา
มาตอนลงไม่ใช่เหรอ
ว่าเด็กกูไม่ระเบิด
เพอร์โซนาไลท์
อ่าก็เป็น
โอลิน
แปด
กี่ขี้
สองขีด
ขี้เดียว
อ่ะ
ขี้เดียวไม่ใช่เหรอเอ้ยเมื่อกี้ขี้แวนพลังข้าง
แบทเทิลเฟส
เออคีเดียว
กูผิดหมด
ขอยิงหน่อย
คากูท้อเลย
ไอ้ฮิปไป
เฮ้ย
ยิงใคร
สองหมื่น
มีค่าเท่ากัน
มีค่าเท่ากัน จบเทิร์น
กูเล่นบูมบูมใช่ไหมถ้าถ้าเกิดรวมบุญก็จะเป็นสามสิบเอ็ด
สามเอ็ด
ถ้าถ้ารวมบูทนะ
ลงก็เทคแล้วด้วย
ไม่มีล้างแรกแล้วเนี่ย
ฮะ
ลงก็เทคแล้วด้วย
ถ้าก็เทคบอกแปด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 พัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
เด็กเด็กเป็ดที่มัน
ไม่เห็นแล้วกดสองห้า
ชื่ออะไรวะยูนิฟอร์ม
โอ้ย
เป็นมีคีทุกเลน
จะแซกๆแต่เดี๋ยวค่อยทีเดียวเนี่ย
ไม่เกณฑ์ขึ้น
อ่าแวนตีสามแปดสองสองคิ
ไม่
มาติมาตอนแรกที่
หกสาม
ไม่ได้ดู
โอเวอร์เข้า
สามสอง
พีจีพลังข้างนี้ควร โอเวอร์ทิกเกอร์
เทคไฮ
ร้อยล้านฝั่งนี้ที่เหลือคูณสอง
เท่าไหร่
อ่าแป๊บนึง อันนี้ได้คิดก่อนจากตัวไปก่อนใช่ไหมแล้วคูณสอง มันเป็นสามห้าสามห้า สี่ห้า
สามเก้า
สี่ห้าคูณสอง เก้าหมื่น
เท่าไหร่แรงกว่า
เก้าหมื่นสี่กิ สองร้อยล้านสองกิไอ้สองร้อยล้านสี่กิ
สองแปด
ไปเก้าหมื่นสองสี่กิ
พลังแวนก็
ไม่แวนแวนเข้าไหม
อ่ะ
เอาแวนเข้า
มองลงชี้ไป
พี่ได้ร้อยล้านได้ร้อยล้าน
ปล่อยไม่ได้
เมื่อกี้อ่าเมื่อกี้ถามก่อน
เมื่อกี้หกสาม
หกสามคูณแถวหน้าคูณสองก็เข้า
มึงต้องออกเลขสี่ใช่
สี่คิ
แม่
ไม่ได้
ไม่ได้
สามแปด
ใช่
ฮิว
เออได้ อีกใบหนึ่งรอดพอดีสี่คิ แต่หมดแล้วแหละ
กว่า
โหดร้ายอ่ะ
ถึงบอกไง ไปเลยกูไม่เจอกูไม่ยุ่ง
เนี่ย สิ่งนั้น
ไม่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 ไอ้นี่ไม่เท่าไหร่
สี่